สวัสดีค่ะ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทย ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ วันนี้เรามาส่งมอบงานสระว่ายน้ำสวยๆกันอีกที่นะคะ บ้านคุณปาริฉัตรเชียงใหม่นะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านค่ะ สระนี้เป็นระบบ skimmer นะคะ จะอยู่ขนาดสามเมตรสี่สิบคูณเจ็ดเมตรสี่สิบนะคะ ในสระเราปูด้วยกระเบื้องดินเผานะคะ สามสีสลับกันนะคะ ขอบสระปูด้วยกระเบื้องพอร์ตเลนนะคะ เมตาดำนะคะ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจากุชี่สามหัวแรงๆนะคะ ตรงบันไดยาวสำหรับนั่งนวดจากุชี่นะคะ บันไดสามขั้นเดินลงสระนะคะ ไฟสระ ไฟสระสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีม่านน้ำตกสามแพนะคะ ไฟเส้นรอบม่านน้ำสีขาวนะคะ เรามีทีมงานมืออาชีพ ประสบการณ์มากกว่าประสบการณ์ทำสระมากกว่า สิบ ปีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เรารับสร้างสระว่ายน้ำสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ